อีกไม่นานในเขมรจะเกิดโรคระบาดอย่างหนัก บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เขมรในอีกไม่เกินสองสัปดาห์ โรคอหิวาจะระบาดอย่างหนัก เหตุผลในสองสัปดาห์นี้ถึงรอบที่ประเทศเขมรจะเผชิญกับฝนตกที่รุนแรงติดต่อกันหลายวัน โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีศพทหารหลายพันคนที่เน่าและขึ้นอืด ที่ตระกูลฮุนไม่สนใจมาเก็บซากศพทหารตนเองกลับไป และปล่อยให้เน่าเหม็นในป่าจำนวนมาก น้ำฝนจะนำเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า วิบริโอโคเลเร เชื้อชนิดนี้ทนอุณหภูมิได้สูง และกระจายเชื้อได้อย่างรวดเร็วไปตามแม่น้ำสายต่างๆในประเทศเขมร ผู้ที่มีโอกาสรับเชื้อ มนุษย์และสัตว์เลี้ยง และติดต่อแพร่กระจายไปยังสัตว์เลี้ยงและมนุษย์อย่างรวดเร็ว เคยทำให้คนตายทั้งโลกมาแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน ปัจจุบันมีข่าวว่าเชื้อชนิดนี้ได้หายไปจากโลกของเราไม่จริงเลย มีการตรวจพบเชื้อชนิดนี้ในโรงพยาบาลตามชายแดนของไทยและเมียนมาจากผู้ป่วยฝั่งเมียนมาถึง สี่ คนที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดน แต่สามารถรักษาและควบคุมโรคเอาไว้ได้ทันแต่กรณีนี้ผิดและแตกต่างกันกับพฤติกรรมของตระกูลฮุนที่ปล่อยให้ทหารเขมรมานอนตายเน่าและขึ้นอืดจำนวนมากตามชายแดนไทยและการปล่อยทิ้งระยะเวลานานไปจึงทำให้เชื้อชนิดนี้เกิดการฟักตัวและแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วตามแม่น้ำสายต่างๆจากที่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน แมลงวันคือพาหะที่อันตรายที่สุดที่สามารถส่งเชื้อไปแพร่กระจายถึงกรุงพนมเปญและข้ามมาฝั่งชายแดนไทย สิ่งที่ฝ่ายไทยต้องทำอย่างเร่งด่วนก็คือต้องสั่งปิดด่านทุกพรมแดนไทยเขมรแบบไม่มีกำหนดและเตรียมทีมแพทย์เข้ามาดูแลทหารและประชาชนของตนเองอย่างเร่งด่วนเพื่อตัดการแพร่กระจายของเชื้อตัวนี้อย่าประมาทเพราะตอนนี้ประเทศไทยไม่มีรัฐบาลของตนเองแล้ว มีแต่รัฐบาลตระกูลชินและพรรคร่วมที่สุมหัวกันขายชาติ และมีแต่รัฐมนตรีเกรดต่ำและห่วยแตก คนไทยไม่สามารถพึ่งพาได้ ส่วนราชการและประชาชนควรเร่งให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะแพทยสภาต้องเร่งเข้ามาดูแลงานตรงส่วนนี้ดูท่าน่าจะไม่ได้รบกันแล้วมั้ง ทหารเขมรนับแสนคนน่าจะตายกันหมดจากเชื้อโรคอหิวา และหวังว่าเชื้อโรคตัวนี้จะเข้าไปแพร่ระบาดใส่ตระกูลฮุนทุกคน และอาจจะได้เห็นภาพการดิ้นทุรนทุรายก่อนตายของตระกูลเนรคุณแผ่นดินไทย เหมือนลางสังหรณ์นี้จะเป็นจริง ยังไม่ทันได้รบ ทหารเขมรก็จะพากันตายห่ากันหมด สายรายงานว่าทหารเขมรที่เพิ่งจะเคลื่อนกำลังเข้ามาหนุนในแนวหน้าพากันป่วยหนักไม่ใช่แค่สองสามคนตามข่าวแต่มีทหารป่วยหนักถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนและอาจจะป่วยเพิ่มขึ้นมาอีกหลายนายส่วนใหญ่ป่วยจากโรคมาลาเรียและไข้เลือดออกแต่ที่หนักที่สุดก็คืออาจจะป่วยเป็นโรคระบาดไทฟอยด์ในกองทัพที่มีอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมาในน้ำไม่สะอาดที่คาดว่ากองทัพเขมรนับแสนคนกำลังขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดกันอย่างหนักและอาจจะไปกินน้ำตามห้วยหนองคลองบึงและทำให้เชื้อแบคทีเรียแพร่กระจายสู่ทหารกันเองในกองทัพ เรื่องน้ำสะอาดนี่สำคัญมากเพราะผู้เขียนเองก็ได้สนับสนุนน้ำสะอาดให้กับกองทัพมาตลอดแม้จะมีการสู้รบกันหนักมากก็ตามแต่ก็ต้องมีน้ำสะอาดที่ต้องส่งเข้าไปสนับสนุนกองทัพนี่ขาดไม่ได้เลย เมื่อไม่กี่วันหลังจากปะทะกันอย่างหนักในเขตช่องบกกองกำลังทหารพรานถูกส่งตัวไปแนวหน้าขาดน้ำดื่มสะอาดอย่างหนักถึงขนาดต้องดื่มน้ำประปาชุมชนที่เต็มไปด้วยตะกอนประทังชีวิตไปก่อนจนต้องประสานขอน้ำดื่มสะอาดจากผู้เขียนเพื่อขอลำเลียงน้ำสะอาดนำขึ้นฮอไปส่งทหารพรานในแนวหน้าผู้เขียนจึงได้มีคำสั่งให้โรงงานผลิตน้ำสะอาดในเครือบริษัทของตนเองที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ให้เร่งผลิตน้ำสะอาดสนับสนุนกองทัพไทยทุกค่ายทุกฐานอย่างเต็มที่ทั้งในตอนมีการปะทะกันอย่างหนักและในช่วงยุติการรบต้องมีน้ำสะอาดให้กองทัพได้ดื่มกิน เรื่องนี้เคยคิดมาตลอดว่าหากมูลนิธิของคุณกันจอมพลังกับมูลนิธิของคุณบุ๋มปนัดดาออกมาสนับสนุนสร้างโรงผลิตน้ำสะอาดขนาดเล็กให้ทหารไทยในฐานที่สำคัญทุกจุดจะเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะน้ำที่ทางเราสนับสนุนกองทัพไทยจะเป็นถังบรรจุขนาด สิบแปดจุดเก้า ลิตรที่มีปริมาณน้ำจำนวนมากกว่าแบบน้ำแพ็คที่ต้องใช้หลายแพ็คกว่าจะได้น้ำเท่ากับหนึ่งถังปัจจุบันทางเราสนับสนุนกองทัพไปแล้วมากกว่า สี่พัน ถังและนำถังเปล่าลงมาเติมได้ไม่อั้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการน้ำดื่มสะอาดของทหารในแนวหน้าเลย น้ำดื่มสะอาดสำคัญมากต่อชีวิตของทหารในแนวหน้าของเราและกลายเป็นข้อบกพร่องของกระทรวงกลาโหมที่มองข้ามจุดสำคัญนี้มาตลอดหลายปีและได้เห็นภาพจนชินตาทหารต้องแบกถังน้ำขนาดบรรจุ สิบแปดจุดเก้า ลิตรเทียบน้ำหนักเกือบ ยี่สิบ กิโลใส่ไว้บนบ่าและเดินขึ้นไปที่ฐานในระยะทางกว่า ห้า กิโลบนเนินสูง ฟังสายข่าวภายในเขมรพลเอกสไดดึกเงียบสนิทเหมือนจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางจิตมากกับการกระทำของตระกูลฮุนสไดดึกค่อยๆแกะชื่อออกมาเหมือนออกไปทางเวียด ช่องอ่านมาที่เงียบสงบอยู่ในตอนนี้เพราะกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หมดแสดงว่าถ้ามีลูกจรวดก็จะต้องยิงมาใส่อีก จริงๆแล้วผู้นำทหารเขมรแดงเคยขอความช่วยเหลือจากกองทัพไทยมานานแล้วว่าอยากจะดูแลสามจังหวัดอยากเป็นเอกเทศหลุดออกจากอำนาจของตระกูลฮุนมีความพยายามหลายครั้งอยากให้ฝ่ายไทยเข้ามาปกครองและพัฒนาสามจังหวัดของเขมรแดงแต่เรื่องนี้คงเป็นไปได้ยาก ประเด็นคือเขมรแดงเคยพ่ายแพ้ต่อทหารเวียดนามและถูกตระกูลฮุนขับไล่ให้มาเป็นทหารระดับล่างให้ดูแลตามชายแดนที่ติดกับไทยในสามจังหวัดและมักจะเป็นแนวหน้าถูกส่งมาตายตลอดหลายปีที่เขมรมีข้อพิพาททางชายแดนกับไทย ปัญหาของเขมรแดงไม่มีระเบียบไม่มีการศึกษาขาดความรู้ในการฝึกให้ทหารให้เป็นทหารมืออาชีพและความอ่อนแอในเรื่องเงินสนับสนุนจากส่วนกลางเพราะฮุนเซนหวาดระแวงทหารเขมรแดงมาตลอดไม่แปลกใจที่เขมรแดงจะได้แต่อาวุธที่โบราณที่ฮุนเซนได้รับบริจาคมาส่วนอาวุธที่ทันสมัยและชุดฝึกดีๆจะทุ่มให้หน่วยทหารบาร์บีคิวของตนเองที่พนมเปญ รอบนี้ขนกำลังมาเป็นแสนแต่ทหารเขมรแดงไม่มีใครอยากรบกับกองทัพไทยแต่ไม่สามารถขัดคำสั่งของตระกูลฮุนได้แต่ภาวนาให้ตระกูลนี้รีบๆล่มสลายลงเร็วๆที่กองทัพไทยรบกันอยู่ทุกวันนี้ก็รบกับทหารเขมรแดงยุคสมัยโบราณเขมรแดงถูกใช้ให้มารบเพื่ออำนวยและผลประโยชน์ของตระกูลฮุนที่ต้องมาตายแบบสูญเปล่าและไร้ค่าส่วนกองทัพไทยถูกส่งทหารให้มารบเพื่อเอาดินแดนของไทยกลับคืนจากเขมรต้องมาพลีชีพและพิการหลายคนเพราะนักการเมืองและตระกูลพวกขี้ข้ากลุ่มนายทหารสายพาณิชย์ที่โลภมากและเนรคุณแผ่นดินตนเอง บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ